เป็นมือใหม่จัดไฟนั่งไลฟ์ให้เหมือนโปร เอาเทคนิคมาเพื่อลดขั้นตอนของการทำงานให้มันเร็วขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้จัด เมื่อจัดแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นความแตกต่าง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ idea ที วี นะครับ นี่คือคอนเทนต์ เป็นมือใหม่จัดไฟนั่งไลฟ์ให้เหมือนโปรนะครับ แต่ที่เห็นในตอนนี้เนี่ยฮะ ยังไม่ได้จัดนะครับ เป็นไฟแค่ดวงเดียวที่เปิดมาเพื่อส่องสว่างเพื่อการถ่ายแค่นั้นเอง เดี๋ยวพอเราจัดเดี๋ยวจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ผมผ่านการทำงานมาหลากหลายอย่าง บางทีมันมี ประสบการณ์อยากจะแชร์ อยากจะแบ่งปันนะครับ จะเอาเทคนิคมาเพื่อ ลดขั้นตอนของการทำงานให้มันเร็วขึ้น ให้มันสะดวกขึ้นง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการจัดแสงนะครับ จัดแสงมีหลายประเภท มีโอ้โห เยอะแยกหมวดหมู่มากมาย จัดตาม feel ตามอารมณ์ ตามลักษณะงาน มันมันหลากหลายมาก แต่วันนี้จะยกแค่ หนึ่งจุดหนึ่งประเด็น ที่อยากจะแนะนำก็คือ ลักษณะงานแบบนั่งพูด ผมเอา adapt มาจาก การรายงานข่าวเหมาะสมสำหรับคนที่นั่งพูดคุยนั่งเล่าเรื่องนะฮะหรือนั่งไลฟ์ขายของเนี่ยนะฮะอันนี้จะชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นแนวข่าวนะ แสงก็จะมีความคมชัดนะครับ แต่ผมก็จะเพิ่ม feel ความรู้สึกนะครับ แล้วก็มิติเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยใช้ไฟแค่สองดวง เป็นไฟธรรมดาธรรมดาราคาถูกๆ ซื้อออนไลน์ด้วยซ้ำไปนะครับนะไฟสองดวงจะช่วยคุณได้ให้ดูดีและดูเหมือนเป็นโปรได้ขนาดไหนอ่ะกดติดตามครับ ตอนนี้อยู่ในกล้องเล็กครับ ผมใช้ GoPro Hero เก้า นะครับ ซึ่งมันจะมีมุมที่กว้างหน่อย เราจะได้เห็นอะไรที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟสองดวงสองชุดที่ผมบอกนะซื้อออนไลน์ครับ ซื้อจาก Lazada นะฮะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราเรียกกันง่ายๆว่าเป็น softbox โคม softbox นะฮะ ก็จะเป็นโคม นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ช่วยกรองแสง นะฮะเสา ก็ยาวพอสมควรนะฮะ ส่วนหลอดข้างในเป็นหลอด แอล อี ดี หลอดเกลียวธรรมดาเนี่ยแหละฮะ ก็ตำแหน่งตั้งด้านหน้านะครับ และจุดที่นั่งก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ ซึ่งการวางตำแหน่งไฟเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะฮะ ก็จะอยู่เยื้องๆจากตัวกล้องนิดนึงนะฮะ ก็จะเฉียงเฉียงหน่อย ระยะก็ทำมุม สามสิบถึงสี่สิบห้า องศานะฮะ ระยะของไฟกับตัวตัวตัวเราหรือตัวแบบเนี่ย อันเนี้ยมันอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้น ไฟมันจะแรงก็เลยต้องเกลี่ยแสงหน่อยให้มัน soft ให้มันกระจายนะครับจะได้ลดความเข้มความคมลงนะครับถ้ามันคมถ้ามันแรงเกินนะครับ ธรรมชาติเลยของกล้องเนี่ยรูรับแสงเนี่ยมันจะถูกบีบให้แคบลงนะครับพอบีบให้แคบลงเนี่ยมันก็จะได้ไม่ได้รายละเอียดของฉากหลังมากนักนะครับแต่เนี่ยระยะอยู่ประมาณเมตรครึ่งไม่ถึงไม่ถึงเมตรครึ่งดีเมตรกว่าๆเพราะฉะนั้น เรื่องของฟิลเตอร์เนี่ยอันนี้จำเป็นมากนะครับไฟอีกดวงหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ฮะ แต่ลักษณะจะต่างกันกับเมื่อสักครู่นี้แต่อันเนี้ยผมต้องการความเข้ม ผมเลยเอาฟิลเตอร์ออกและนี่ดูนะครับก็เป็นหลอด หลอด หลอดเกลียวสี่สิบวัตต์ธรรมดาจริงๆนะครับ อันนี้เป็นตัวโคมแล้วก็เสา ชุดตั้งขาตั้ง อันนี้ผมก็จะตั้งข้างหลังและยกสูง ให้มันมีมุมที่กล้องจะหลบได้เวลาสาดแสงลงไปนะครับและระยะทำมุมก็จะยิงลงมาที่ตรงโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งนะฮะทีนี้จะตั้งข้างหลังตั้งเฉียง มันก็จะมีผลต่อต่อแสงที่ส่องลงไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะชื่นชอบในตัวไฟส่องหลังเป็นพิเศษ เพราะว่ามาจากแนวข่าวใช่ไหมเวลาตั้งไฟสำหรับผู้ประกาศหรือว่านั่งทอล์กนั่งพูดคุยเนี่ยไฟส่องหลังจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยเสริม มิติเสริม feel เสริมตัวขอบของคนเราเนี่ยให้ลอยให้เด่นขึ้นมานะฮะยิ่งถ้า โดนศีรษะเข้าไปโดนผมเข้าไปถ้ามีการจัดจัดสีทำสีไว้เนี่ยโอ้โหมันจะเกิดประกายที่สวยนะครับมันจะทำให้คนลอยขึ้นมาจากฉากนั่นเองนะฮะ คือไฟส่องหลังเนี่ยมันก็ต้องมีหลายองศานะครับอยู่ที่ว่าเราต้องการแสงที่คมที่หนาหรือเป็นเส้นเล็กเส้นบางแล้วแต่ความต้องการนะครับแต่จะไม่ส่องตรงหัวพอดี ถ้าส่องตรงหัวพอดีเหมือนเราไปอยู่กลางแดด มันจะเป็นเงาเป็นเงาใต้ตาทันทีเลยเพราะฉะนั้นต้องจัดให้ดีนะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกความคมขนาดไหนมาดูกันมุมกว้างนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นเลย ด้านหน้าเนี่ยจะใกล้มากและด้านหลังจะห่างไปและสูงกว่า นะครับสูงกว่าเล็กน้อย ทีนี้เรากำหนดจุดแล้วว่าตรงจุดนี้แน่นอนนะไฟ ไฟจากด้านหลังจะส่องมาตกพอดีอันนี้คือจุดนะครับทุกครั้งก็จะนั่งประจำจุดพอดีพอดีแต่ไอ้วิธีที่ผมใช้เนี่ยใช้มาไม่ต่ำกว่าสามสิบปีมาแล้วแล้วก็ยังใช้จนถึงทุกวันนี้นะฮะก็เอามาแนะนำต่อมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะมันอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกความชอบแล้ว feel ที่อยากจะเอามาใช้ในช่วงนั้นบางคนก็ชอบสะท้อนเพดานสะท้อนข้างฝาให้มัน soft ให้มันนุ่มชอบความนุ่มมันก็ไม่ผิดอ่ะก็ชอบอ่ะ <laughs> กลับมาที่กล้องหลักกัน เมื่อสักครู่นี้เราไปดูโคมไฟทั้งสองตำแหน่งสองที่ตั้งองศาอะไรต่างๆ และดูตัวผม อันนี้ผมใส่เสื้อสีน้ำเงินเข้ม ฉากก็สีน้ำเงิน ไฟด้านหลังก็สีน้ำเงินนะมีโคมอีกและด้านข้างก็สีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟที่เราตั้งไว้จัดแสงไว้นะฮะเพื่อให้เห็นความแตกต่าง เราจะไปเปิดแล้วมาดูกันนะครับ ได้เห็นนะครับว่าเนี่ยนะครับ จะมีขอบไฟที่ตกลงมาบนหัวไหล่เรา บนศีรษะเรานะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครจัดสีผมมาทำสีผมมามันก็จะเป็นประกายสีที่สวยเลยนะฮะนะครับตัวเราจะลอยออกมาจากฉากนะฮะจะไม่กลืนฉากเหมือนเมื่อสักครู่นี้ เมื่อสักครู่นี้ผมเลือกสีเสื้อที่คล้ายกับฉากกับม่านที่สุดนะพอเวลาเปิดไฟปั๊บมันจะได้เห็นความแตกต่างแล้วมันก็จะลอยออกมา ทีนี้ผมวางตำแหน่งด้านหลังตรงและยกสูงนะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการแสงตกบนไหล่บนศีรษะ หรือไฟส่องหลังเนี่ยคมหรือมีน้ำหนักขนาดไหนนะครับถ้าตรงหลังยกสูงก็จะได้ความโค้งตรงหัวไหล่เนี่ยปริมาณที่มันจะใหญ่หน่อยนะครับมันก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะฮะแต่ถ้าอยากให้เส้นที่มันลงตรงหัวไหล่เนี่ยเล็กและคมกว่านี้ คุณต้องความสูงของหลอดไฟเนี่ยก็จะต้องลดลง แล้วมันก็จะยิงตรงเข้ามาที่ตรงตรงหลังนะครับแล้วมันก็จะเกิดขอบเป็นเส้นที่เล็กแต่ยิงข้างหลังไกลๆเนี่ยมันหลบกล้องไม่ได้นะกล้องข้างหน้ามันก็จะเห็นแล้วมันก็จะเกิดแสง flare ที่เข้าไปในตัวเลนส์นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกดูนะครับถ้าตั้งด้านข้างก็จะให้ feel อีกแบบนึงนะครับมันก็จะติดข้างหลังแล้วก็มันก็จะเข้ามาเป็นเป็นไฟ fill ด้านข้างนี้อีกอีกแบบนึงก็จะแตกต่างกันไปลองย้ายลองตั้งดูแล้วคุณก็จะเห็นว่าเออมิติมันสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับกล้องตัวนี้เลนส์เป็นเลนส์ kit สิบแปด ห้าสิบห้า f ตอนเนี้ย สี่จุดห้า นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นเลนส์ที่ f ต่ำๆโอ้โห depth ด้านหลังมันจะ depth มันจะสวยเลยนะครับคือเรียกง่ายๆว่ามันจะเบลอหลังสวยงามนะฮะมันก็จะเพิ่ม มิติขึ้นมาอีก แล้วมันก็จะเพิ่มความคมชัดของตัวแบบตัวเราเข้าไปอีกนะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของกล้องเรื่องของเลนส์อีกนะนะครับแต่เทคนิคของเรื่องของการจัดแสงแบบส่องหลังแบบนี้สามารถใช้ได้กับเว็บแคมก็ได้นะได้หมดนะครับมันก็จะช่วยตัดตัวเราให้ลอยออกมาจากฉากนะครับทีนี้ฉากเราก็จะเล่นสีอะไรก็ก็แล้วแต่ก็เล่นไม่ได้เต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะมี background ด้านหลังมารบกวนหรือไม่นะครับตัวเราลอยเราหลุดจากฉากแล้วสบายขึ้นเยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ทิ้งท้ายนะครับก็คือจากตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ย จนถึงฉากหลังเนี่ย นะครับผมมักจะเว้นพื้นที่ฉากหลังห่างพอสมควรนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องการแสงจาก key light เนี่ย พาดผ่านตัวเรา แล้วมีเงาตกไปอยู่ที่ฉาก นะครับมันจะรู้สึกว่ามันมันไม่สวยอะพูดง่ายๆมันจะเห็นเงา มันก็จะเกิดอะไรที่มันมันซ้อนกันมันมันจะไม่สวยนะครับเป็นข้อแนะนำนำมาฝากกันนะครับนี่คือการจัดไฟนั่งไลฟ์เหมือนโปรทีนี้คุณก็นั่งพูดไปละอะไรก็ได้นะครับนั่งไลฟ์ไปขายของไปเนี่ยการจัดไฟถ้าคุณมีไฟแค่สองดวงผมแนะนำว่าลองจัดแบบนี้หน้ากับหลังชนกันตัดขอบไปขึ้น สนุกกว่า ยกเว้นคุณจะมีมากกว่าสอง ทีเนี้ยเล่นกันสนุกเลยนะครับก็มันก็จะไปเข้าสูตรของการจัดแสงอีกโอ้โหสารพัดนะครับและนี่คือเนื้อหาของวันนี้นำเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาแนะนำนะครับก็ถ้าถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งจะไปแชร์ต่อจะไปบอกกล่าวนะไปแนะนำใครยินดีนะครับหรือสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามได้ด้านล่างนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคอนเทนต์ต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ